អត់ទេតែនេះវាជ្រះវាអត់ចេញ
ទៅតាំងផ្ទះទិញយើងចេះ
ลองดูไหมครับ
มาเที่ยวที่อำเภอปะทิวครับ มาเพื่อนๆ <laughs> Bonjour mesdames, bonjour monsieur, comment allez-vous? <laughs> พามาดูเขาแกะวิธีการแกะสละสละเขาจะหมุนขึ้น แต่ก่อนนะ
ข้างนี้ข้างนี้ครับ
หมุน
แล้วก็หมุน
คุณยายเขาก็พูดภาษาไทยนั่นแหละ <laughs> เขาก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกแขกนะเขาพูดภาษาฝรั่งเศส
ดูลูกอ่ะดูตามนี้เอา ที่แกะได้ก็ได้นะครับ
สวนคุณยายที่อำเภอปะทิว
ลองไหมครับใครลองไหมครับ
អេតាឡាវីលីមក
อันนี้เอานี่ก็ได้
สนุกสนานในการแกะ
ต้อง
តែញ៉ាំអត់អីអេផ្លែឈើគេអានេះនៅសម្រាប់
พูดถึงสมัยก่อนที่เราแกะกันนะเราก็แกะ
เอาใหม่ครับอันนี้ตั้งก่อน เอาลูกใหม่
เอาลูกใหม่เลยเอาลูกใหม่เออ encore un autre, le niveau.
ลูกต้องจับครับนี่ครับ
Voilà la main, voilà la main, voilà la main, la main gauche.
គេស្រួលឡើង
Voilà la main gauche. Ça fait pas. ว้าว <laughs> แต่ละคนก็กินอร่อยอร่อยกันมากเลย สละอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร มันต่างกันยังไงกับไอ้ระกำอ่ะ อันไหนอร่อยกว่ากัน
สละจะหวานค่ะ ระกำจะมีรสเปรี้ยวกว่า
อ๋อเหรอ ระกำแต่คนไม่ค่อยกินระกำกันแล้วเนาะ
เพราะระกำเขาจะมีรสเปรี้ยวแต่ว่าสละพอถึงช่วงอายุเขาก็จะหวาน
อันนั้น
อ่าฮะ
นี่ลูกนี้ครับ
แต่สละมันจะอร่อยกว่า บ่าวเพชรก็ชอบกินมากกว่าเหมือนกัน
เอ๊
<laughs> ประสบความสำเร็จนะเนี่ยอิลีบุง
ลองดูครับ เอามือ
ลองดูลองดู คุณลุงคุณลุงนี่เขามาจากปารีสครับผมพูดฝรั่งเศส อร่อยไหมน่ะ Il est bon? Délicieux?
เอาละ
เป็นละเป็นละเป็นละ
Oh, il y en a tout.
ไหน
Il y a tout.
ไหน
Double.
ว้า
Jumeau.
สละ
Jumeau.
Jumeau, un jumeau.
Allez, allez.
มันจะยังไม่กู
ลูกมันจะติดเปรี้ยว มันจะมีที่มันไม่สมบูรณ์มันจะเปรี้ยว
ถ้าไม่สมบูรณ์มันจะเปรี้ยว มันจะถ้าเป็นก้อนเป็นอวบๆหน่อยมันจะฉ่ำๆมันจะอร่อยเนาะอืม
ไม่ต้องเก็บครับ
เออเนี่ยขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อย
อ่า
เล่นเสีย
เสีย ไอ้เนี่ย
เนื้อขัด นี่แกะไว้ให้แล้ว
อร่อยเนาะ สละอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร หวานฉ่ำหอม
เป็นพันธุ์สุมาลีครับ เป็นชื่อพันธุ์เขาชื่อสุมาลี
พันธุ์อะไรนะ
พันธุ์สุมาลี
พันธุ์สุมาลี
ครับผม
เป็น
เป็นสายพันธุ์
เป็นสายพันธุ์ของที่นี่หรือว่ายังไง
มาจากจันทบุรีครับ
มาจากจันทบุรี สุมาลีอะสายพันธุ์มาจากจันทบุรี สุมาลีหอมอร่อย กินเลยปุ๊บ
อันนี้ถ้าเม็ดที่มันไม่สมบูรณ์มันจะติดเปรี้ยว
สิบอาซีเจ็ด
เอาเม็ดใหม่
ก็บอกว่าไม่อร่อย แต่ว่าผมมองว่ามันอร่อย ก็อาจจะไม่ชินกับรสชาติมากกว่า อ่ะ
ไปโดนเม็ดเปรี้ยวถ้าเม็ดเปรี้ยวคือเม็ดที่มันไม่สมบูรณ์บางทีเขามี
อร่อยนะ ผมมองว่ามันอร่อย
สองเม็ดคู่แบบนี้
มันเป็นเนื้อกรอบๆใช่ไหมเนี่ย
เขาจะอมเปรี้ยวแต่เม็ดเขาจะหวาน
อันนี้มันจะเป็นเนื้อกรอบๆใช่ไหม
ถ้าเนื้อกรอบๆมันจะเป็นสละอินโดครับ
เหรออ๋อ
แต่ที่นี่ไม่ได้ปลูกอินโด เพราะว่าผมมองว่าอินโดค่อนข้างยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูที่ต้นแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงไม่คุ้ม
แต่ผมมันชอบแบบนี้แหละ มันฉ่ำลูกค้าบอกว่าเอาหวานเปรี้ยว แต่ว่าจริง ๆ แล้วเขาน่าจะไม่ค่อยชินกับรสชาติ แต่เราอ่ะอย่างผมอ่ะผมชอบมากเลยนะสละนี่เป็นอะไรที่กินได้แบบ กินได้ไม่เบื่อ กินได้เป็นโล กินคนเดียวได้เป็นโลอ่ะ
ใช่ครับมันจะอมเปรี้ยวนิดๆแล้วแต่อายุ
ใช่ใช่
กินอมเปรี้ยว
ไปแล้วก็กินอีกก่อน
แต่บางคนชอบหวานไปเลยก็ที่นี่ก็มีแต่ตอนเนี้ยมันเริ่มต้นฤดูกาลไอ้ที่หวานอย่างเดียวเลยอ่ะ
ก็มี
ต้องดูที่อายุครับ
ครับผมได้รับการอธิบายของพี่ใหญ่แล้วก็กินต่อครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละครับ
ហ្នឹងហើយមានឆ្ងាញ់ជាង។